สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะพาไปโอซาก้า
นี่
ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสอง
ครับ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
ผมก็ไปมาแล้ว
ครับ
อืม
ไปดูสนามบินใหม่
ฮะ
ซึ่งเขาถมทะเล
ถมทะเลทำ
สร้างขึ้นเป็นเกาะ
ครับ
ที่มนุษย์ ถมทะเลขึ้นมาให้เป็นสนามบิน
ฮะ
เป็นเกาะมีเนื้อที่ห้าตารางกิโลเมตร
ครับ โอ้โห ไม่เล็กนะฮะ
ก็ไม่เล็ก
ฮะฮะ
ก็ใช้งบประมาณครึ่งหนึ่งของงบประมาณทั้งประเทศของเมืองไทย
โอ้
สามแสนกว่าล้านนะครับ
ประมาณ สองแสนค่อยตาย
ครับ
ไม่มากครับ สามแสนกว่า
ไม่
ไม่
ล้าน
มากเท่าไหร่นะครับ
มากเลย เสียงมันแหบไปเลยครับ
นี่ ห้าคราวก่อนนี้ผมพลาดไปนิดหนึ่งที่พูดถึงชิบะมันมันไม่ได้อยู่เอ่อไออาญาน่ะไม่อยู่ที่นั่น
พูดถึงเงินเป็นแสน ฮะ ครับ
มันอยู่กิวชิวห่างไปอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ครับอีกตอนหนึ่ง
ครับผม ครับ
อันนี้พาไปโอซาก้าเลยครับ
อ่ายังไงก็ตามฮะ
โอซาก้านี่รู้สึกคุ้นมาก
แหม่
ฮะ
เพราะว่าการ
เพิ่งไปมาหยกหยก
การบินไทยผมไปโอซาก้าครั้งแรก สองพันห้าร้อยเจ็ด
อืม
สิบปีมาแล้วนะ
สามสิบ ปีพอดี
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
สองพันห้าร้อยเจ็ด เอาเครื่องคาราเวลไปลง
ครับ ครับผมอืมครับครับ
ตอนนั้นโอซาก้า
ฮะ
ยังเป็นเมืองเล็กๆ เป็นเมืองชนบท
ครับผม
ขณะที่เราเอาเครื่องไอพ่น
ฮะ
เป็นสายการบินแรกที่ไปลง
ครับผมอืม
ก็มีชาวบ้านมายืนเกาะรั้วดูโอ้
ครับอ๋ออาโน
เจ็ตโต เจ็ตโตเจ็ตโตเดสเน่
เจโต อ๋อ
อย่างนี้กันอยู่
ครับผม
แล้วประเดี๋ยวคอยดูสิครับ
ว่าโอซาก้าตอนนี้เนี่ยฮะ
หลังจากนั้น สามสิบ ปีไปนี่
ฮะ
มองไม่เห็นเลย
อืม
แล้วก็จำไม่ได้เลย
ครับผม
ถ้าเราไม่ได้ไปบ่อย
ครับ
อ้าวดูดูดู
ๆทุกปีเปลี่ยนหมดดูก็แล้วกัน
ดูดู
เอาละครับก็อันนี้คือเรื่องราวของเมืองโอซาก้าที่นับวันจะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพณบัดนี้เลยนะครับนี่ครับกำลังแหงนหน้ามองอะไรกันอยู่เอ่ยมองตึก
มองเครื่อง
ตึกระฟ้าครับ
ใช่ครับผมตึกระฟ้าในโอซาก้านะครับตึกชินอุเมดะครับมีแค่สี่สิบชั้นแหละนะครับแต่ก็เรียกว่าจุดที่น่าสนใจก็คือหอสังเกตการณ์ที่อยู่บนชั้นยอดสุดนั่นเอง
อืม
นะครับเพื่อที่ว่าจะได้มาดูได้แล้วก็พอขึ้นมาในตึกนี้หรือเข้ามาในตึกนี้แล้วเนี่ยจะได้สัมผัสกับธรรมชาตินะครับแม้ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบไฮเทคเต็มที่ก็ตามแต่แต่เขาจะไม่ละเลยธรรมชาติครับในตึกแห่งนี้จะมีทั้งน้ำตกจะมีทั้งสายน้ำไหล นะครับและสวนหย่อมด้วยและไม่ใกล้ไม่ไกลจากตึกละตรงตรงนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีบรรยากาศแบบเก่าๆของทางญี่ปุ่นนะฮะแบบโอซาก้าเมื่อวันวานยังให้เห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของแบบนี้นะร้านอาหารเนี่ยนะครับร้านขายของก็อยู่เคียงข้างความเจริญ
อ๋อ
ในอนาคตนะซึ่งได้สร้างขึ้นมาแล้วนะฮะนี่ร้านทำผมก็มี
แถวย่านอุเมดะเนี่ย
นะฮะ ครับ
มันมีเมืองใต้ดิน
เมืองใต้ดิน
เชื่อมต่อถึงกันเลยทีเดียว
ถึงกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ย่านอุเมดะเนี่ย
ครับทีนี้ผมอยากจะพาขึ้นไป
นี่ก็สมัยใหม่แล้วสิครับเนี่ยตอนนี้
ฮะฮะฮะคือเราจะพาขึ้นไปไงฮะนะฮะพาขึ้นไปชั้นบนสุดเลยเนี่ยเพื่อจะได้ชมวิวของโอซาก้าในยามค่ำคืนนะครับเขาบอกว่ามองลงมาแล้วเหมือนอะไรฮะอยู่บนหลังคาโลกแล้วก็มองลงมาที่ความงามเบื้องล่างนะครับ ตึกนี้เขาบอกว่าเพิ่งเปิดได้ไม่นานนี่เองนะฮะแต่ว่าคนโอซาก้านี่แวะมาเยี่ยมเยียนแทบจะเรียกได้ว่าทุกคนแล้วเพราะอยากมาดูว่าเมืองของตัวเองเนี่ยมันสวยยังไงในยามค่ำคืนนะครับพวกหนุ่มสาวจะชอบมากันมากด้วยเขาบอกว่ามันโรแมนติกดี นี่มายืนดูกันอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เธอดูสิเห็นไหมนี่อย่างนั้นอะไรกันกระจุงกระจิ้งกันไปตามเรื่องราวนี่นะฮะ อ่าก็ก็ผมว่ามันก็ดูดีนะครับไม่ทราบลุงตุ๊กกับหม่อม จะว่ายังไงคือบรรยากาศที่มันผสมผสานกันไประหว่างเมืองเก่าที่เราเห็นเมื่อครู่นี้นะฮะ
ครับ
กับของใหม่ๆซึ่ง เป็นตึกที่สูงตั้งสี่สิบชั้นมีไฮเทคเต็มที่เนี่ยนะฮะ
ถน ถนนนี่มันซ้อนกันทั้งหมดนะ
ครับ
สี่ห้าชั้น
ครับ
แล้ว
มันน่าอยู่กับโตเกียวไหม
แล้วที่บอกว่า
อืม
รถลอยฟ้ารถอะไรต่างๆนานาเนี่ยโตเกียวสู้ไม่ได้
ฮะ สู้ไม่ได้ใช่ไหม
ที่นี่มีบนหลังคาอะไรคือคือรถ
โอ้โห
ไอ้นี่ปูนอะไรล่ะ
ฮะ
อ้าวรถไฟ
รถไฟ
โอ้
แล้วใต้ดินนี่ก็มีบริเวณที่เชื่อมถึงกันหมดเลยเป็นร้านขายของร้านอาหารเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ แม้กระทั่งตัวตึกใหญ่ๆซึ่งเป็นสถานเอ่อเรียกศูนย์สรรพสินค้า
ฮะ ฮะ ครับผม
ชั้นหก
ฮะ
รถไฟของเขาเป็นรถไฟเอกชนเขาเช่าเลย
ฮะ ฮะ
ทำเป็นสถานีอยู่ชั้นหก
ว้าว
ยกรางขึ้นไป เข้าไปในชั้นหก
โอ้โห
อืม
นี่โอซาก้า
เดี๋ยวนี้นะไม่ได้เล่นกันอยู่ใต้ดินแล้วครับเล่นถึงชั้นหกข้างบนแล้ว
ฮะ ครับ
ถามหน่อยแล้วแล้วมีความสุขไหม ไม่มีหรอกผมว่าไม่มีหรอก
ผมก็รู้สึกว่ามันก็
ไอ้ผมน่ะเป็นคนโบราณนะ
ฮะ
ผมก็อยากจะไปมองต้นไม้ใหญ่ๆแถวอะไรล่ะที่ลำปางนะ
อ่า
นั่นอะไร
ไปแจ้ซ้อนใช่ไหม
แจ้ซ้อนอย่างนี้เป็นต้น
อ๋องั้นไม่เป็นไรหรอกครับ
ครับ
ครับ
อืม
นั่นดิผมอยากจะดูมากกว่า
อ๋อ
ไอ้อย่างนี้ไม่มีความสุขเท่าไหร่หรอก
<laughs> ครับแต่แต่
อาจจะสนุกแต่ไม่สุข
ฮะ
มันไม่ใช่สนุกหรอกครับเวียนหัว
ฮะ เวียนหัวแต่ก็อยากให้เห็นนะครับว่าเติบโตขนาดไหนนะฮะ
ท่านี้
ใช่
ครับผมครับเรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไปนี่เป็น ให้ท่านชมก่อนดีกว่ายังไม่ทราบว่าจะตั้งชื่อเรื่องว่ายังไงนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องของการใช้พละกำลังที่มากพอสมควรนะครับ วันนี้
ใช้กำลังขา
กำลังขาครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศที่เรียกว่าเฮวาจิมะนะครับบริเวณอ่าวโตเกียวเนี่ยดีเหลือเกิน
แข่งเรือ
นะฮะคนก็เลยมาชุมนุมกันอย่างคับคั่งเพื่อที่จะมาชมแล้วก็มาเชียร์การแข่งขัน ซึ่งเป็นทั้งการออกแบบเรือนะครับแล้วก็เป็นการแข่งความเร็วด้วยนะฮะก็จะมีรูปร่างหน้าตาแปลกๆแต่โปรดสังเกตนะครับว่าไม่มีการใช้เครื่องยนต์กลไกนะครับ
ครับ
อ่าแล้วจะทำให้ขับเคลื่อนได้ยังไง
ก็ใช้เท้าใช่ไหมฮะ
อ่า นั่นแหละครับ
ใช้มอเตอร์ขา
ครับ
ครับผม มอเตอร์ขาครับ
อ่าใช้มอเตอร์ขา
อ่า ห้ามมีเครื่องยนต์กลไกมาเกี่ยวข้อง
อ๋อ เขาไปหมุนใบพัดใช่ไหมฮะ
นะฮะ ครับก็จะมีคือทุกอย่างนี้ต้องใช้ด้วยกำลังงานของมนุษย์เท่านั้น
ครับ
นะครับในการที่จะแข่งแล้วก็โชว์สภาพเนี่ยอย่างนี้แหละครับเนี่ยแหละครับว่าว่ากันอย่างนี้แหละฮะดูเลยฮะถีบกันเข้าไปถีบกันเข้าไป
อืม
นะฮะ คณะกรรมการ
แน่ แน่
นะคณะกรรมการเขาจะพิจารณาให้คะแนนจากความเร็วนะครับคือในระยะทางที่เราเห็นเนี่ยนะครับสองร้อยเมตรเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ซึ่งมีคนทำไว้แล้วว่าความเร็วสองร้อยเมตรเนี่ยทำได้แค่สามสิบวินาที
อ่า อ่า
ครับ
ฮะ
นั่นนั่นเป็นแชมเปี้ยน ถีบได้สามสิบวินาทีสองร้อยเมตรนะฮะถือว่าเก่งมาก
ครับ
นะฮะและประการที่สองที่จะให้รางวัลกันก็คือรูปลักษณ์ของเรือและการให้พลังงานกับเรือนะครับว่าจะใช้วิธีไหนเนี่ยรูปลักษณ์พวกนี้เนี่ยเขา <laughs> เห็นไหมฮะ
เออเก่งเก่งคนนี้เก่ง
<laughs> ก็ดูไอเดียเขานะครับดูไอเดียเข้าไป
ทำเป็นรูปคนว่ายน้ำ
นะฮะคนคนก็ชอบกัน
อ่า หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ครับผม
ดีมาก
ฮะ <laughs> นี่ครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่าน่าน่าสนุกดีนะฮะก็เกิดขึ้นที่บริเวณอ่าวโตเกียวนะครับที่ก็เรียกว่าเฮวาจิมะนะฮะครับผม ก็ น่าเราเราน่าจะมีประกวดอะไรอย่างนี้ที่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบ้าง
ครับ
นะฮะคนจะได้รู้สึกรักแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็อยากจะไปทำอะไร
แต่เราเราพายเรือแข่งกันมานานแล้วล่ะ
ฮะ
ฮะ
ก็ยังพายกันอยู่ทุกวันนี้ จะพายที่
มันดูซ้ำซากสำหรับเด็กนะครับคือคือคือคล้ายๆว่าถ้าเกิดให้เด็กวัยรุ่นมาสนใจอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะมันน่าจะมีการออกแบบที่เป็นสีสันแบบนี้
ครับ อ่าตกลงตกลงเอาไว้คิดกันใหม่
แล้วก็มาดูกัน
ไม่ได้หรอกครับขึ้นมาแล้วคัน
เก็บสวะไม่ไหวครับสวะ
เก็บสวะไม่ไหวเพราะติดเข้าไปแขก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 อยู่อย่างนั้นเลยไม่ไหวแล้วครับ
เยอะ ผมว่าไปดูท้องฟ้ากันดีกว่า
ดีกว่า
ครับผมครับผมเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นและปรากฏบนท้องฟ้าในยามค่ำคืนนะครับหลายท่านก็คงจะพอเดาได้แล้วว่าคืออะไรนะฮะก็คือเรื่องของดอกไม้ไฟนะครับก็ขอเชิญท่านชมภาพครับ
นั่นเป็นเดือนกรกฎาคมนะฮะ
นี่ ถูกต้องครับ
โอ้ฮะ
ฮะ
เดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นตรงกับฤดูร้อนใน
ครับ
ครับ
ญี่ปุ่น
มีเทศกาลฮานาบิ หรือเทศกาลดอกไม้ไฟเห็นไหมครับส้วยงามขนาดไหนสว่างไสวในยามค่ำคืนเขาบอกว่าลืมความร้อนของอากาศไปได้ชั่วขณะ
โอ อืม
เด็กๆก็ชอบใจมากนะครับงานแบบนี้เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นแต่ว่าเด็กๆก็คงจะเกี่ยวข้องได้เพียงแค่นั่งดูจะให้เป็นคนไปจุดอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเสี่ยงอันตรายเป็นเรื่องของมืออาชีพมีเรื่องของดินปืนดินประสิวเรื่องของระเบิดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะฮะ นี่ นะ
ทำอะไรล่ะครับเนี่ย
ก็ก็ก็ให้เห็นอาการเตรียมตัวครับการเตรียมงาน
อ๋อเขาจะทำบั้งไฟไงฮะ
ก็
ครับ
ผมคิดว่าใช่นะฮะ
ก็เหมือนอย่างของเราทำบั้งไฟ
ครับ อืมเนี่ยฮะ ก็เป็นอ่าโปรดสังเกตชุดที่ใส่หน่อยนะครับอ่าจะเปลี่ยนจากกิโมโนมาเป็นยูกาตะ
ใช่
นะครับเพราะว่ายูกาตะนี่เหมาะสำหรับหน้าร้อนนะครับกิโมโนก็ต้องหน้าหนาวหน่อยนะบรรยากาศก็เป็นหน้าร้อนจริงๆครับดูท้องฟ้าดูสีสันนะครับการแต่งเนื้อแต่งตัวของผู้คน
แล้วนี่อะไรล่ะ
นะและนี่แหละครับดอกไม้ไฟรูปรูปร่างแบบต่างๆครับที่เขาจะจุดขึ้นไปแล้วก็ทำความสวยงามให้กับบนท้องฟ้านะครับที่เห็นเหมือนคล้ายๆขวดน้ำเต้านี้ก็เป็นดอกไม้ไฟทั้งนั้นแหละครับ
อืม
นี่ส่วนว่ามันจะวิจิตรพิสดารยังไงนี่ผมผมเห็นถ้าจะต้องให้ท่านผู้ชมได้ได้รอชมภาพนะฮะมาดูบางทีก็มันก็ไม่น่าจะสวยนะฮะเหมือนอยู่ในน้ำเต้าธรรมดาเนี่ยเห็นไหมครับ
แต่เขาบรรจุอะไรแต่อะไรได้เยอะแยะ
ครับ
เยอะแยะเลย
ที่จริงกรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
เก่งใช่ไหมครับ
ก็ทำกัน
หรือคุณเกรียงเพชร
ครับ
<laughs> ก็ทำอยู่
นะคุณเกรียงเพชรนะฮะ
เก่งในเรื่องนี้มากฮะ เนี่ยครับก็เล่าให้ฟังเขาคงจะเล่าให้ฟังแล้วครับว่าเนี่ยเขามีมีชนวนที่จะให้ติดไฟยังไงนะครับมันทำปฏิกิริยากันยังไงใส่ดินปืนดินประสิวเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็ผสมสีอะไรขึ้นมามั้งครับผมคิดว่านะฮะเพื่อจะทำให้เกิด
ครับ
สีสวยงามบนท้องฟ้าที่มืดมิด
ไอ้สีเนี่ยไม่ใช่ใช้ผสมนะครับ
แล้วทำไงฮะ
ใช้แร่ธาตุอะไรต่างๆผสมเข้าไป
อ๋อ
มันถึงจะออกเป็นสีอะไรต่างๆนานา
อ๋อ
ครับ
ครับผมเด็กๆก็รอดูแล้วครับรอดูด้วยใจจดใจจ่อครับอยากจะดูมากเหลือเกินนะฮะ นี่ครับแล้วก็ร้องพงร้องเพลงกันเพราะมันเป็นมันเป็นเทศกาลเนี่ยนะครับระหว่างคอยดูก็ร้องเพลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับท่านผู้ชมอดใจนิดหนึ่งจะให้ดูกันอย่างเต็มๆเลยทีเดียวนะครับว่ามันสวยสดงดงามกันขนาดไหนนะครับพวกนี้ก็เสี่ยงตายพอสมควรที่จะต้องเข้าไปจุด
จุดกันอย่างนั้นเองแหละฮะ
ครับ จุดกันอย่างนี้แหละครับเอามือแหย่เข้าไปแล้วก็จุดโอ้โห เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยเห็นไหมครับดูสิครับ
โอ้อุดหูด้วยมันดัง
ครับเนี่ยงานเริ่มแล้วครับ ก็เขาบอกว่าดอกไม้ไฟที่จุดในงานนี้ก็สวยและก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นทุกปีที่ผ่านพ้นไปคนดูก็ถูกใจและก็ส่งเสียงนะครับก็บอกว่าคนที่คิดคนที่ทำคนที่จุดเนี่ยอยากฟังเพียงแค่เสียงครางนะครับคือแบบโอ้โหโอ้โหอะไรแบบนี้เนี่ยแค่นี้ก็มีความสุขใจแล้วครับเขาว่างั้นนะฮะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยฮะดูดูดูภาพเอาแล้วกันนะฮะมันมันมันสวยยังไง นี่เห็นไหมครับ จุดพลุกันปึงปังปึงปังเลยนะฮะ
ของเราส่วนใหญ่แล้วจุดหน้าหนาว
ครับ
ครับ
อ่า
โดยเฉพาะในวันที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับปวงชนชาวไทยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
วันเฉลิมพระชนมพรรษา
ใช่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอ้โหนี่จะจุดกันอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาเหลือเกินนะฮะแล้วก็มองไปอยู่มุมไหนยิ่งใครมีบ้านอยู่บนตึกสูงๆเนี่ยนะฮะโอ้โหจะต้อง
สวยงามใช่นะฮะ
จะต้อง ยังไงฮะคือถูกใจอย่างมากๆเลยนะครับ
ครับ แล้วก็เขาเล่นกันเป็นสถานที่นะฮะ
ครับ
ไม่ใช่บ้านเราละเล่นสถานที่จริงแล้วก็มีเล่นกันตามบ้านนะฮะ
อ่า
คือเวลาเทศกาลทีเช่นเป็นต้นว่าอะไรล่ะเอ่อ พิธีลอยกระทงอะไรพวกนี้นะ
มาใช่
อ่า
ก็จุดกันตามบ้าน
ก็ได้ยิน
ไม่ต้องนอนเลยทั้งคืนเลยครับ
ปี๊ดปุ่ม
อ่าแต่ก็
ทั้งคืนครับ
ปี๊ดปุ่ม
ปิ้วปุ้ม
ปุ่มปี๊ดปุ่ม
แล้วเดี๋ยวไฟไหม้
อ่า
อ่าบางทีตกใส่หลังคาบ้านมีนะฮะ
เป็นอย่างนั้น อ่า
ตกมาปึ้งป้อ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 ง
ไอ้นี่มันก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ
ครับก็นั้นก็อาจจะเกินขอบเขตไปนิดนึงในการที่จะเอ่อเอ่อเอ่ออะไรฮะหาความบันเทิงมากเกินไปหน่อยบนความเดือดร้อนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อพูดถึงว่าในเทศกาลโดยทั่วไปแล้วนี่
ครับ ครับ
ก็ ของเราก็ไม่ไม่แพ้ชาวบ้านเขานะฮะ
อืม ฮะไม่แพ้หรอกครับของเราเล่นกันมากนะครั้งหนึ่งผมขับรถ
อ่า อ่า อ่า
กลางคืนนะเขาจุดปุ๊บข้างหน้าเนี่ยผมเกือบหล่นลงข้างทาง
อ่า หมายความว่าไงฮะ
ผมไม่รู้เรื่องว่าอะไร
อืม
มันวูบปูมเข้าไปข้างหน้า
หน้ารถที่เรากำลังขับอยู่เนี่ยฮะ
ใช่
โอ้โห
ครับกลางคืน
อันนี้ก็ อันนี้ก็เกินเหตุไปหน่อย
ครับ
อ่า
<laughs> นะครับครับก็ชมเรื่องอื่นกันต่อนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำให้มีสีสันหรือสีเขียว
อืม
ธรรมชาติในที่ทำงานญี่ปุ่นอยู่กับตึกอย่างที่อาหม่อมว่าอย่างที่ลุงตู้ว่านะครับอยู่กับตึกกันทั้งวันทั้งคืนนะฮะไม่มีสีเขียวกันบ้างก็ห่างไกลธรรมชาติเหลือเกินนะครับผมก็อยากจะพาไปดูเรื่องของความเขียวในสำนักงานนะครับลองดูสิครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเชิญชมภาพได้เลยครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรามองจากเบื้องบนลงมาเราก็จะเห็นว่าโตเกียวเนี่ยก็เหมือนกับเมืองใหญ่
นี่แหละครับ ครับ ครับ
ทั้งหลายนะครับที่โตเร็วเกินไปก็มีแต่คอนกรีตมีกับแล้วก็มีแต่ซีเมนต์บดบังธรรมชาติไว้ก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับจะต้องทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะมีช่องว่างที่ไหนของคอนกรีตนะช่องว่างที่ไหนของตัวตึกก็ขอให้ธรรมชาติได้แทรกเข้าไปหน่อยเถอะนะครับอย่างน้อยก็เป็นความสบายใจของคนที่ต้องสัมผัสกับตึกทั้งวันทั้งคืนเหมือนอย่างคนญี่ปุ่นเห็นไหมครับ
ครับ
เราก็อยากจะพาท่านไปดูพวกบริษัทใหม่ๆหรือตึกใหม่ๆที่มีธรรมชาติอยู่ข้างในนะครับอย่างที่เห็นนี่ก็เป็นบริษัทที่รับออกแบบเป็นบริษัททางด้าน architecture เนี่ยนะครับทางด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับมองดูผิวเผินก็ดูธรรมดาแต่ถ้าได้เข้าไปข้างในแล้วนะครับก็จะเห็นเป็นความแตกต่างนะว่าเขาจะมีพื้นที่ที่เอ่อเรียกว่าสวยงามของธรรมชาติเป็นอย่างยิ่งเลยภายนอกนะครับก็จะมีสีสันของธรรมชาติมาอยู่
คือได้เห็นสีเขียวบ้าง
มากขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมฮะ
ครับ แม้จะในสถานที่ใช่ไหมฮะ
ครับ เข้ามานี่เห็นไหมขอให้กวาดสายตาดูรอบๆนะครับจะต้องมีสีเขียวฮะ
ครับ
นะฮะเสียงของน้ำตกเอยสีสันเอยเขาบอกว่าคนเรานี่ถ้าได้นั่งทำงานได้นั่งหารือธุรกิจท่ามกลางธรรมชาติแล้วจะมีพลังมากระตุ้นอยากให้ทำงานนะครับมีพลังมากระตุ้นให้หัวสมองแจ่มใสและคิดอะไรได้อีกเห็นไหมครับดูบรรยากาศอย่างนี้สิครับน่าทำงานไหมฮะ
ใช่ ครับ อ่า
ออฟฟิศในบ้านเราไม่ค่อยมีอย่างนี้นะฮะ
ครับ
โอ้ถ้ามีอย่างนี้นี่จะรู้สึกน่าทำงานมาก
มีครับ
มีครับ
บางแห่งมี
แล้วครับแล้วครับช่วยช่วยเล่านิดนึง
ฮะแล้วต้นไม้บ้านเรานะในตึกเนี่ยไม่ต้องรดน้ำฮะไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ฮะ ครับ
เขาเอาไปเปลี่ยนฮะ
ไม่ใช่มันปลอม
อ๋อต้นไม้ปลอมก็มีครับ
ครับ
นี่ของจริง
มีเยอะครับ
ลุงตู้นี่ของจริงที่อยากให้ดูนี่เป็นของจริงๆ
ฮะนี่นี่ของจริงครับผมฮะ
ฮะเป็นของจริงๆเลยเนี่ยฮะดูสิครับเห็นไหมฮะแม้ถ้ามีถ้ามีสำนักงานที่ไหนมีเอ่อต้นไม้
ของเรา
เมืองไทยเราก็มี
เขียวครึ้มแบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ยแล้วก็ให้พนักงานมานั่งทำงานด้วยนะครับทานอาหารด้วยหารือธุรกิจกันด้วยเห็นไหมครับนั่งประชุมกันด้วยเนี่ยผมว่ามันไม่เครียดนะฮะ
เขาไปการบินไทยสิครับ
แล้วฮะ
เอออ่าใช่
ตึกการบินไทย
ไปสิครับทุกชั้น
ที่
ใช่
เลยครับ
ที่ถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยนะฮะตึกสำนักงานใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ สำนักงานใหญ่
แล้วฮะโอ้
ต้นไม้เปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลา
อ๋อเปลี่ยนเอานะฮะ
ครับ
ฮะเพราะว่ามีเนอร์เซอรี่แล้วมีบริษัทที่รับเปลี่ยน
ครับผมอย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โห
ข้างหน้าก็สระน้ำเบ้อเร่อเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่น
อืมครับครับ
ครับก็แบบนี้แหละครับ
อืม
ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งสำหรับอาจจะเป็นแง่คิดอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่นับวันคือคนกรุงเทพเนี่ยนับวันจะต้องสัมผัสกับตึกมากขึ้นแล้วนะครับแต่ก่อนนี้สัมผัสกับตึกเฉพาะเวลาไปทำงานกลับบ้านยังได้อยู่ในบ้านซึ่งมีอาณาบริเวณมีอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้นี่ก็จะต้องอยู่บ้านซึ่งเป็นกล่องสูงขึ้นไปบนฟ้าแล้วนะฮะถ้ามีสีเขียวตรงไหนสอดแทรกเข้าไปได้เนี่ยผมว่าจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้น
ครับ
นะฮะอย่าห่างไกลธรรมชาติเกินไปนะฮะ
ครับ
ครับก็คิดว่าในในเบื้องแรกนี้ก็คงจะมีตามนี้ก่อนเดี๋ยวเราคงจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของเก่าๆที่พยายามจะยังอนุรักษ์เอาไว้ โดยชาวญี่ปุ่นนะฮะเพื่อทำให้มันเคลื่อนไหวได้อีกแล้วก็ จะได้นึกถึงวันชื่นคืนสุขที่ผ่านๆมานะฮะครับเดี๋ยวมาชมกันครับ ครับ
เมื่อกี้พูดว่าเกี่ยวกับเรื่องของเก่าๆเป็นของใช้ด้วยหรือเปล่า
ฮะ เอ่อหลายอย่างครับหลายอย่างรวมๆกัน
อ๋อนี่นี่นี่จะทายปัญหานะครับ
ตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรเมื่อก่อนเนี่ย
จะทายปัญหากันเหรอ
ของอย่างของเล่น
ครับครับ ครับ
จะ
แต่ก่อนนี้สมัยผมกับพี่ตุนี่ใช้
ฮะ
ไขไขลาน
ลาน ไขลานเอา
อันอันอันนี้ก็คงจะหลักการเดียวกันแหละครับ
ครับ
คือคือเป็นการเอาของซึ่งอาจจะมีอายุประมาณร้อยกว่าปีมาแล้วร้อยห้าสิบร้อยหกสิบปีมาทำอะไรก็ได้เนี่ยครับใส่ลานใส่อะไรเข้าไปขอให้มันเคลื่อนไหวได้ใหม่เพื่อจะได้นึกถึง
อ่า
วันวาน
อ่าอันนี้ผมชอบชอบ
วันเก่าๆนะฮะงั้นงั้นไปดู
ย้อนอดีต
ย้อนอดีตกันเนี่ยเอา
ย้อนอดีตครับ อย่างนั้นเราไปดูเลยนะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นภาพของ อาจจะเรียกว่าเป็นเฟืองเป็นกงล้อฟันเฟืองเนี่ยนะครับ
ฟันเฟืองแล้วครับ ครับ
ของเล่นสมัยก่อนของญี่ปุ่นที่เคลื่อนไหวได้ก็มักจะเป็นด้วยล้อด้วยฟันเฟืองด้วยเชือกผสมไปกับแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยแหละครับไม่มีอะไรที่จะสลับซับซ้อนหรือว่ายุ่งยากมากนักนะครับ
แต่มันก็ทำได้หลายอย่างนะฮะดูนะฮะ
ครับหมุนคอได้อะไรได้นะครับ อของพวกนี้นี่ถ้าถ้าจะว่าไปแล้วอายุก็เป็นร้อยปีนะฮะ
ครับ
นะครับผู้ชายคนนี้คือคุณฮิกาชิโนะนะครับแกเป็นนักอนุรักษ์ของเก่า จะมีไอเดียใหม่ๆในการที่จะเอาของเล่นเก่าๆเนี่ยนะครับหรือพวกตุ๊กตาโดยเฉพาะเนี่ยนะครับมาทำให้เคลื่อนไหวได้อีกครั้งด้วยกรรมวิธีของแกเองนะครับอย่างเนี้ย
อ๋อครับ
นะฮะ
อืม
อย่างตุ๊กตาอย่างนี้เด็กญี่ปุ่นสมัยใหม่ไม่เล่นนะฮะ ไม่รู้จักแล้วมันหมายความว่าไงก็ไม่ทราบแต่แกจะพยายามเอามาเนี่ยนะฮะผมไม่ทราบแกตั้งใจจะให้ตุ๊กตานี้ปีนเองได้หรือเปล่า ปีนขั้นบันไดนะอ่าหรือเนี่ยหรือตีลังกาลงมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็
อ๋อ อ่า
ลองสังเกตดูใช่จริงๆด้วยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ
อ่า
นะครับก็เป็น ตุ๊กตาเล่นกายกรรมปุ๊บอ๋อ
เออ
ก็ลงมาหมอบกราบนั้นน่ะ
ฮะ
<laughs> หงายหลังครับหงายหลัง
ปุ๊บ
นี่ตี
อ่า
นี่
ลังกา
เห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับของแบบนี้นี่ เรียกว่าถ้าเผื่อไม่มีคนคิดที่จะเอามาปรับปรุงหรือมาใส่พวกไอ้พวกเครื่องไม่ไม่ใช่กลไกนะครับหมายถึงเป็นพวกเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยครับเป็นล้อเป็นเชือกเป็นฟันเฟืองเข้าไปแล้วนี่
ครับ
หมดสิทธิ์แล้วนะฮะไม่ได้เห็นแล้วนะครับ
อ่า
นี่นี่ก็น่ารัก
ไม่ไม่ใช้แบตเตอรี่เลยนะฮะ
ไม่ใช้เลย
ครับ
ใช้ลานนะครับ
อันนี้
ใช้ลาน
อันนี้ก็เป็นอะไรฮะคานหามเหรอฮะ
ครับ
ใช่ไหมครับอ่าเห็นไหมฮะเนี่ยฮะก็เดินลงมาได้ยังไงดูสิครับโอ้
เออ
อืม
ใช้แรงโน้มถ่วง
หัวคิดก็ดี ฮะ
นี่อุตส่าห์มีตำรานะครับ
ฮะ
ครับ ต้องศึกษานะครับ
ครับ
ครับคือต้องศึกษาว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง
อืม
ก็มันมีตำราอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อจะมาทำให้มันเดินได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยร้อยกว่าปีผ่านไปเนี่ยก็จะต้องพยายามทำให้เหมือนของเก่าให้ได้
เนี่ยเนี่ยลานละลานแล้วครับ
ไม่งั้นท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ไม่ยอมรับนะครับท่านก็บอกว่าโอ้เนี่ยเอาแบตเตอรี่มาใช้หรือใช้เครื่องจักรกลไก
นะ อ๋อนี่มาเสิร์ฟ
มาเสิร์ฟครับ
น้ำชา
เห็นไหมครับ นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าอ่าดื่มน้ำชาเสร็จแล้วปั๊บทำไงครับ
ไป ไปสิครับ
เลี้ยวกลับนะกลับกลับ
อ่า ทีนี้ไม่ใช่ว่าเขาใช้วิทยุบังคับไม่ใช่นะครับคือพอยกถ้วยออกมันหยุดเดินไงฮะพอเอาถ้วยวางลงไปใหม่มันถึงจะเดินใหม่
ไม่ใช่
แล้วมันสำคัญมันเลี้ยวกลับได้
นี่ฮะมันเป็นกลไกครับ
ครับ
เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยโอ้โหผมดูแล้วชอบมากจริงๆเลยนะครับอันนี้
นะ
นะฮะ อย่างอย่างเอ่อนี่ก็เป็นตุ๊กตาที่โอ้ผมเข้าใจว่าจะต้องเก่า
อืม
อย่างมากๆแล้วเนี่ยนะครับน่าจะสร้างสักร้อยห้าสิบร้อยหกสิบปีมาแล้วนะครับ ตอนที่พระเอกของเรื่องเรานี่ไปพบมันแหมแตกหักเสียหายหมดแล้วนะครับก็ต้องเอามาใช้เวลาเป็นปีๆนะครับในการที่จะ ตกแต่งใหม่บำรุงใหม่ให้มันกลับมาสวยงามเหมือนอย่างเคยเนี่ยนะฮะผมเข้าใจว่ายิงธนูหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
ธนู
โอ้โห
ใช่
จริงๆด้วย
คนยิงธนูนี่ต้องหัวล้านนะครับ
นะครับ ทำไมครับผม
คนญี่ปุ่นไม่ไม่ทราบยังไงสมัยก่อนต้องโกนหัวล้านนะ
นะฮะแล้วมันจะปล่อยลูกธนูไปป่ะครับเนี่ยเอ้ยปล่อยจริงๆด้วย
ปล่อยสิครับ
ปล่อยทำไมจะไม่ปล่อยปล่อย
นี่ฮะแล้วแสดงสีหน้าอิ่มเอิบแสดงว่าพอใจยิงเข้าเป้า
นะ
นั่นเห็นไหมครับ
เห็นไหม
ครับ
โอ้โห นี่เยี่ยมจริงๆนะครับขอเรียนย้ำเลยนะครับเรียนกับท่านผู้ชมตรงนี้เลยว่าไม่ได้มีการใช้แบตเตอรี่หรือวงจรใดๆหรือแม้แต่เครื่องยนต์กลไกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเคลื่อนไหวได้โดยวิธีการแบบสมัยก่อนทุกอย่าง
ลาน
ใช้
ลาน
ใช้ลานนะครับใช้ลานใช้พวกฟันเฟืองผสมกับเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกอย่างเดียวเท่านั้นเองเลยทีเดียว
ใช้ลานฮะ
ของแบบนี้นี่ เราเรามีโอกาสที่จะมาทำในบ้านเราเองด้วยไหมครับเพื่อที่จะมา
นี่ของเราก็เคยเคยเล่นกัน
ถ้า ครับ
ไอ้พวก
นะฮะเพื่อ
ตอนนี้เขาก้าวหน้าไปอีก
อนุรักษ์ให้มันกลับมาได้ใหม่นะครับคือคือผมเข้าใจนะครับว่าต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างมากต้องค่อยๆประกอบทำเป็นชิ้นขึ้นมานะฮะ มาแต่ว่าความสุขความอิ่มเอิบใจมันเห็นตรงนี้แหละนะครับเมื่อทำได้สำเร็จนะฮะ
แม่ ไอ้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 เรื่อง
เนี่ย
ฮะ
นี้ผมยอม
ฮะ ฮะ
ครับ
นะยอมเลยไอ้ไอ้ยิงธนูเองนี่ยอม
ครับ
นี่นี่เล็งด้วยนะครับเล็งด้วยนะ
เล็งด้วยครับ แล้วดูสิครับเป็นยังไง
อ่า ปล่อยแล้วอ่าปล่อยนะ
ปึ๊บมา
น่า
ดูนะแล้ว พยักหน้าลงมา ขออีกสักลูกเถอะอ่า
นี่คือซามูไร
ครับ
มา
เห็นไหมฮะดีมากทีเดียว
ครับเห็นไหมครับทุกอย่างเคลื่อนไหว มีลีลาและท่วงท่านะครับ คนพวกนี้นี่ต้องเรียกว่า เขาเขาจะต้องมีเวลาเหลือเฟือในชีวิตเขานะครับกว่าที่เขาจะเอาของเก่าๆเหล่านี้มาปรับปรุงทำอะไรใหม่ได้แต่พูดถึงว่าเมื่อสักร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยคนญี่ปุ่นคิดทำสิ่งเหล่านี้ก็เก่งนะฮะ
ฮะ
ครับ
อ่านี่แหละครับคือภาพที่อยากจะให้ท่านชมนะฮะ อ่าครับก็ เป็นไงครับได้ชมแล้ว
คราวหน้ายังมีอีกไหมเนี่ย
มีสิครับ
นะครับ
มีไหมครับ
มีครับ
นะ
ยังมีครับยังมีครับ
มี มี
ทาง
ผมอยากจะให้มัน
ให้ดูอีก
สำนักข่าวสารญี่ปุ่นนี่เอื้อเฟื้อเรามาเยอะ
เป็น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 เรื่องของไอ้ธรรมชาติ
ครับ
ครับ
คือเราเห็นอะไรมามากแล้วเราไปหาธรรมชาติกันคราวหน้าไปธรรมชาติกันสักหน่อยดีไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะลองดูว่าว่ามีเรื่องไหนคิดว่ามีแน่นอนครับเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติแท้ๆเลยเนี่ยนะครับบรรยากาศที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ
ดีนะครับ เอาละ ครับครับ ครับ ครับ
ครับผมวันนี้ก็คงจะ
ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ